หลักการเรื่องสุขภาพของเกษตรอินทรีย์เนี่ยเป็นสุขภาพของดิน เพราะว่าเราเชื่อว่าพืชนะครับ ที่ปลูกในดินที่มี สุขภาพที่ดีในความหมายถ้าภาษาแบบชาวบ้านเราก็คือมีความอุดมสมบูรณ์ที่ดีนะครับ พืชนั้นก็จะมีความแข็งแรงนะครับสัตว์ที่ไปกินพืชนั้น หรือคนที่ไปกินพืชหรือกินสัตว์นะครับที่ปลูกในดินที่ มีสุขภาพที่ดีก็จะมีความแข็งแรงตามไปด้วยเพราะฉะนั้นสุขภาพที่ดีนะครับก็คือสุขภาพที่เชื่อมโยงกันจากดินสู่พืชจากพืชสู่สัตว์สู่มนุษย์ การทำเกษตรที่ถูกเนี่ยจะทำให้ดินเนี่ยสามารถที่จะการที่ให้อาหารกับดินก็คือให้อินทรีย์วัตถุกลับไปที่ดินเนี่ยนะครับจะมีผลที่ตามมาค่อนข้างมากต่อเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของการเก็บกักคาร์บอนนะครับการตรึงคาร์บอนนะครับและการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกในรูปแบบต่างๆนะครับและสุดท้ายที่สำคัญก็คือเรื่องของความหลากหลายทางชีวภาพนะครับความหลากหลายทางชีวภาพที่เพิ่มขึ้นรวมไปถึงดินที่อุดมสมบูรณ์มากขึ้นเนี่ยนะครับส่งผลให้เกษตรกรสามารถจะปรับตัวรับมือกับการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศ ยุคสมัยเรานะครับโดยเฉพาะยุคสมัยรุ่นผมเนี่ยเป็นยุคสมัยที่เราได้ ทำลายสิ่งแวดล้อมไปอย่างมากนะครับเรามีความเชื่ออันหนึ่งว่าเราเป็นหน้าที่ของรุ่นเรานะครับที่จะต้องส่งต่อโลก ที่มีสิ่งแวดล้อมที่ดี ให้กับลูกหลาน ตอนที่เรารับโลกใบนี้มาจากพ่อแม่ของเรา หรือพ่อแม่ของเรารับมาจากปู่ย่าตายายของเราเป็นโลกที่ยังมีสภาพแวดล้อมที่ดีที่เหมาะที่จะอยู่นะครับเพราะฉะนั้นแต่ในรุ่นของประมาณ 30 40 50 ปีที่ผ่านมาเป็นยุคที่มีการทำกิจกรรมต่างๆ โดยเฉพาะรวมไปถึงการเกษตรนะครับที่ทำลายสิ่งแวดล้อมเหล่านั้นไปมากนะครับจึงการที่จะต้องเร่งนะครับอนุรักษ์และก็ฟื้นฟูโลกที่ดีก่อนที่เราจะส่งโลกอันนี้ให้กับลูกหลานเราเนี่ยเป็นหน้าที่ที่พวกเราทุกคนต้องช่วยกัน